เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยไก่อยากหิวข้าวบ่ได้เอาไก่ให้บ่ได้เอาข้าวให้ไก่ <laughs> หิวข้าวมายืนคอย มายืนคอยตับหลับอยู่เอามารูปหล่อมาใกล้ๆ